สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปและคลิปนี้เราก็จะมาส่องความรักความสัมพันธ์ของคนรักเก่าคุณและมือที่สามกับหัวข้อที่ว่า ความรักที่แสนจะขมขื่น ที่คนรักเก่าของคุณ สร้างรอยช้ำให้กับมือที่สามนะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่านะคะมันจะช้ำแค่ไหนมันจะขมขื่นแค่ไหนเราจะมาเปิดไพ่อ่านทีละใบไปเลยนะคะเพราะเราไม่ได้ใส่ร้ายใครนะสมบัติพลังงานของคุณนะรักสามเศร้าเราหลายๆคน Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Aries ราศีเมษธาตุไฟ Moon ราศีมีนราศีกรกฎ Earth ธาตุดินพฤษภกันมังกร Libra ราศีตุลธาตุลม Mercury คนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ Leo ราศีสิงห์ธาตุไฟจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับ คุณและเขาเราสองสามคนนะคะ ยังไม่ตรงอีก น่าจะประมาณนี้นะทุกคนนะคะ มีเจ็ดเก้าหนึ่งสิบห้าห้าสิบสี่สิบแปดแล้วก็ยี่สิบหกนะคะ แม่หมออาจจะอ่านไพ่ไม่ตรงกับครูบาอาจารย์นะคะท่านอื่น นะเราก็ไม่รู้ว่าท่านอื่นนะเขาอ่านยังไงนะแต่หนังสือที่ซื้อมานะคะบอกความหมายไพ่ประมาณนี้นอกจากจะแบบเอออาจจะจำได้น้อยบ้างอะไรบ้างนะคะแต่จะพยายามอ่านความหมายให้ตรงกับ อ่าหน้าไพ่นะแล้วก็หนังสือที่ซื้อมานะคะคือหลายคนหลายท่านเนี่ยเออมีท่านสมาชิกบอกว่า อ่าแม่หมอดูดวงไม่เหมือนคนอื่นเลยนะคะ ทุกคนมีไพ่นะคะ ไพ่ยิปซีนะคะเจ็ดสิบแบบเจ็ดสิบแปดใบเท่ากันนะคะหรือว่านอกจากนั้นก็คือไพ่ออราเคิลอาจจะมีมากกว่าอาจจะมีร้อยใบอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะมีเก้าสิบใบนะคะ ก็จำความหมายตามหนังสือนะคะไม่มีใครสามารถที่จะพูด นะคะ ใน เนื้อเรื่องหรือว่าความหมายของหน้าไพ่ได้เหมือนกัน นะคะหมดทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่กับความจำของหมอดูด้วยนะความแม่นยำอะไรต่างๆด้วยนะคะแล้วก็เซนส์นะคะบางคนท่านคือเซนส์อาจจะ มองเห็นภาพ นะคะของเรื่องราว ของไพ่ นะแต่ละหัวข้อก็ได้ฉะนั้นนะอย่าไปเปรียบเทียบหมอดูท่านอื่นๆกับใครเพราะจะมีความแตกต่างนะไม่เหมือนกัน แม่นไม่เหมือนกันอยู่ที่ความศรัทธาอยู่ที่ความเชื่อ นะคะเชื่อใครก็ไปฟังคนนั้นไม่เชื่อก็ไม่ต้องฟังหรือว่าไม่ต้องคอมเมนต์อะไร นะคะ เพราะว่ากรรมปัจจุบันนี้ติดจรวดเร็วมากนะคะ คุณคอมเมนต์ คุณพูดอะไรไม่ดีนะคะ ใส่ นะคะ คนที่เขามีครูบาอาจารย์อะวิบากกรรมทำงานเร็วมาก เพราะดาวพฤหัสบดีแรงนะคะ ปีนี้และปีหน้า นะคะ ดาวเกี่ยวกับคุณธรรม คุณงามความดี นอกเสียจากว่า เอ่อ หมอดูครูบาอาจารย์ท่านนั้นน่ะ เป็นคนที่ไม่อยู่ในศีลธรรมเลย เป็นคนที่ไม่สวดมนต์เลย เป็นคนที่ไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ ผลกรรมถึงจะทำให้หมอดูคนนั้นได้รับผลกรรมนะคะ แต่ถ้าแบบว่าคุณเป็นใครก็ไม่รู้ แล้วคุณก็ใช้วิสาสะนะคะ ไป ต่อว่านะคะ หมอดูหรือว่าครูอาจารย์ที่เขานะคะมาบอกเล่า เรื่องราวให้คุณฟังนะคะ แล้วก็แนะนำคุณในในทิศทางที่ดีเนี่ยนะคะ มันก็ส่งผลต่อดวงชะตาชีวิตของคุณด้วย มันเป็นวิบากกรรมด้วย ฉะนั้นพยายามที่จะปิดวาจาให้มากที่สุด ไม่ว่าคุณจะไปรับฟังคลิปดูดวงของอาจารย์ท่านไหนก็ตาม นะคะ เออ ไม่ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นนะคลิปของช่องแม่หมอนะคนเดียวนะ คุณไปดูท่านอื่นแล้วคุณก็ไปคอมเมนต์ไม่น่ารักใส่เขานะคะ คุณก็จะโดนวิบากกรรมเหมือนกันนะ มากน้อยอยู่กับนะคำพูดที่คุณทำให้นะคะ หมอดูท่านนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงมากแค่ไหน คุณก็จะเสื่อมเสียชื่อเสียงได้เหมือนกัน นะคะ ฉะนั้นพยายามปิดวาจานะ มาดูกันว่า คนรัก นะคะ ที่ความรักที่แสนจะขมขื่นอันนี้ ไพ่ดูดวงชะตาส่วนตัวของท่านสมาชิกนะ ขอแยกหน่อย ความรักที่แสนจะขมขื่นนะคะ และก็ ความสัมพันธ์ที่สร้างรอยช้ำนะคะ บาดแผลให้กันและกันระหว่างมือที่สามและคนรักเก่าของคุณเนี่ยเป็นยังไง ขอดูปัจจุบันนี้หน่อยนะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไง อ่านตามหน้าไพ่ทีละใบเลยนะจ๊ะทุกคน เจ็ดดาบ ค่ะ เจ็ดดาบเป็นพฤติกรรมของคนที่แอบทำอะไรที่มันลับหลังไม่ชัดเจน ไม่โปร่งใส ไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจ นะคะ ทำลับๆล่อๆ มีลับลมคมใน ปกปิดนะ ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ เดอะสตาร์ นะคะ คนที่ไปทำอะไรลับลมคมในเนี่ยนะคะ มีลักษณะของความเป็นคนที่สวยหล่อ เพอร์เฟกต์ ในสังคมนะ มีสาวๆหนุ่มๆมารุมล้อมรุมจีบ นะคะ แล้วก็ทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ ไม่เปิดเผยนะ แล้วก็ปิดบังอีกคนคนหนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็สิบคทาเนี่ย รู้สึกว่า อยู่ในความสัมพันธ์ อยู่ในสถานการณ์นี้คือไม่ไหวแล้วสิบคทากลับหัวนะ ถ้าแบบอันนี้คือตั้งใจมุ่งมั่นนะ แต่ถ้าแบบกลับหัวคือไม่เอาแล้วนะคะ จะใช้ชีวิตแบบคือตามใจตัวเองรูปแบบนะ ที่แบบไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยนะคะ เป็นการที่ไม่ไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะ สิบคทากลับหัว The Hermit ไม่รอแล้วนะคะ ถ้าแบบ Hermit Hermit แบบนี้คือรอส่องนะคะ อาจจะใช้ระยะเวลานาน แต่ถ้าแบบ Hermit กลับหัวแบบนี้ ไม่รอแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไปจริงๆค่ะ แปดถ้วยคือไปจริงๆ เปิดตูดนะคะ เปิดแนบแล้วนะ พฤติกรรมที่ไม่บอกด้วย แอบทำอะไรที่มันลับหลังด้วย แอบทำนะคะ แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วด้วย แล้วก็เด็กถือคทานะ ถ้ากับตั้งหัวหัวตั้งแบบนี้นะคะ จะเป็นคนที่แบบ เอ้ย มีในเรื่องของเป้าหมาย มีในเรื่องของการโฟกัสชีวิตของตัวเอง มีการเดินทางนะ มีความคาดหวังความสำเร็จ แต่ถ้าแบบแบบเนี้ยกลับหัวละ ไม่เอาอะไรแล้ว ไม่พูดไม่คุยนะคะ ไม่สื่อสารไม่ติดต่อนะคะ ไม่ทำอะไรทั้งนั้น แล้วก็คว่ำถ้วยอีกนะคะ เคยรักเคยชอบเคยสนใจก็คว่ำถ้วยอีก ไม่สนใจ เธอจะสวยหล่อ เธอจะ perfect ขนาดไหน เธอจะโดดเด่นโด่งดัง มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะคะ ใครแย่งชิงเธอนะคะ ปล่อยนะคะ เป็นการปล่อยแล้ว และ Queen of Wands กลับหัว ก็บอกว่าฉันไม่สนใจไง ฉันไม่คุย ฉันไม่เอาไง นะ ถ้าแบบหัวตั้งอย่างนี้คือฉันตั้งใจอยากจะได้ อยากคุยอยากเจอนะคะ มีความมุ่งมั่น มีเป้าหมาย แต่ถ้าแบบกลับหัวไม่เอาแล้วนะ ไม่คุยนะคะ The Empress ทั้งทั้งที่นะ อีกคนนึงก็อาจจะอยู่ในสถานะของความเป็นภรรยาเป็นสามีกันนะ ถูกต้องนะ ตามจารีตประเพณีนะ ตามกฎหมายนะ ก็ยังเป็นกันและกันอยู่นะคะ ก็ยังมีความชัดเจนอยู่ แต่พฤติกรรมน่ะมันไม่อยู่แล้ว ใจมันก็ไม่อยู่แล้วนะคะ แม้จะมีความถูกต้อง แม้จะมีความเป็นภรรยาเป็นสามีกันนะ แต่ก็แอบทำอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจ ไม่สน no สน no care นะคะ ใช้ชีวิตอิสระเสรีนะคะ เป็นการที่ใช้ชีวิตที่แบบ เออ ฉันจะทำแบบเนี้ย ใครจะทำไหมนะ ฉันจะไปล่องลำทำเพลง ฉันจะเดินทางไปไหนมาไหน คนเดียวอิสระเสรีไม่ผูกมัดกับใคร แม้จะมีทะเบียนสมรส แม้จะมีในเรื่องของเอ่อสังคมนะ เป็นผู้ตัดสินว่าเธอสองคนเป็นภรรยาเป็นสามีกันนะ เออ นะ มีความถูกต้องบังคับอยู่แต่ก็ไม่สนนะ no สน no care นี่คือเรื่องราวสถานการณ์ของคนสองคนที่มีใครคนใดคนหนึ่งแอบทำอะไรที่มันลับหลัง ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะคะ แล้วก็ทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าคือไม่รับผิดชอบแล้วนะ ฉันไม่อยู่แล้ว ฉันไม่เอาละ ฉันไม่เป็นภรรยาเป็นสามีเธอแล้วนะ ฉันไปแอบคุยกับคนนั้นคนนี้แล้วนะ ฉันไปมีความสัมพันธ์อื่นแล้วนะ นะ แต่ฉันก็ยังกลับมานอนที่บ้านอยู่ หรือว่าฉันต้อง รับผิดชอบนะคะเออต่อหน้าสาธารณชนคือแบบเออก็ยังเป็นภรรยาเป็นสามีกันอยู่ แต่นะคะในเรื่องของความรู้สึกทางด้านจิตใจอ่ะคือไม่เอาแล้ว นะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว นี่คือเรื่องราวสถานการณ์ของคนรักเก่าและมือที่สามนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความรักความสัมพันธ์ที่แสนจะขมขื่น ที่คนรักเก่าของคุณนะคะทำให้มือที่สามเจ็บช้ำนะคะบอบช้ำมีรอยช้ำ นะคะแล้วก็ ทุกข์ทรมานเสียอกเสียใจเนี่ยเป็นอย่างไรเรามาดูนะคะว่า เหตุการณ์เรื่องราวที่คนรักเก่าของคุณทำให้มือที่สามเนี่ย มีความรู้สึกขมขื่นนะคะมีรอยช้ำ เจ็บปวดเสียใจเนี่ยเป็นอย่างไร Page of Pentacles มีใครบางคนที่นะคะเออไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือว่านะเอาเงินเอาทองที่ตัวเองได้เนี่ยนะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะไปมีครอบครัวใหม่ละ ไปจริงจังกับคนอื่นแต่ไอ้ครอบครัวเก่าเนี่ยไม่ดูแลเลยนะคะเอาเงินไปให้คนอื่นที่มาทีหลังอะไรเงี้ยนะทั้งๆที่ตัวเองก็มีครอบครัวอยู่นะเออมีภรรยามีลูกอยู่ที่บ้านนะแต่ก็ไป ให้นะความสุขหรือว่าไปเอาเงินไปให้นะอีกคนนึงที่แบบมีปัญหาการเงินมากกว่านะคะแล้วก็นะเหมือนกับจะไปมีความสุขกับอีกครอบครัวหนึ่งด้วยนะคะเนี่ยสองดาบเป็นการลังเล นะเป็นการตัดสินใจที่แบบไม่ชัดเจนนะจะอยู่หรือว่าจะไปก็ไม่รู้นะจะอยู่กับครอบครัวเดิมหรือว่าจะไปกับครอบครัวใหม่เพราะยังรู้สึกว่า The Strength นะคะไอ้คนใหม่ที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็ยังไม่เต็มที่ไงนะคะมันก็ยังไม่เต็มที่กับความสัมพันธ์นะก็เหมือนกับเอ่อมีการที่ ซื้อความสัมพันธ์คนใหม่ไว้ส่วนคนเก่าก็ช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างนะคะคนเก่าก็เหมือนกับ The Tower เนี่ย จบความรู้สึกกันไปนานแล้วนะคะแต่มีการกลับมาเยี่ยมลูกนะเยี่ยมหลานหรือว่านะคะยังมีการที่แบบพูดคุยติดต่อกันบ้างนะคะ The Judgment เห็นไหม เป็นวิบากกรรมนะคะจากที่เคยแย่งชิงความสัมพันธ์นะคะมาจากคุณเนี่ยแหละมือที่สามก็เลยโดนเลยโดนมือที่สี่แย่งชิงความสัมพันธ์ไป นะคะเออเรียกว่าวิบากกรรมทำงานไม่จบไม่สิ้นนะคะมีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวมือที่สี่ก็จะโดนมือที่ห้าอะไรเงี้ยนะจนกว่านะผู้หญิงผู้ชายคนนี้จะ ไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะคะนี่คือนะมันเป็นวิบากกรรมที่มันเป็นต่อเนื่องมากเลยทุกคนนะคะมันต่อเนื่องโดยที่แบบไม่หยุดอ่ะเพราะว่าไอ้คนที่ไม่หยุดน่ะคือคนรักเก่าของคุณที่ไม่ยอมหยุดความสัมพันธ์อยู่ที่มือที่สาม แล้วก็ยังไปต่อนะ The World ยังมีความฝันที่แบบโอ๊ยจะไปต่อกับมือที่สี่นะ แล้วก็ไม่ปล่อยมือที่สี่ไปจากชีวิตด้วย และไอ้มือที่สามจากคุณเนี่ยนะ ก็รู้สึกว่าเออเจอปัญหาการเงินนะคะ เพราะว่าคนรักของคุณไม่ได้ support หรือว่า support น้อยลงนะคะ ก็เป็นในเรื่องของการเงิน ความสุขก็ไม่มีอ่ะ และนะความขมขื่นที่มือที่สามต้องเจอ มือที่สามบอกว่าฉันเป็น The Empress นะ เออ ฉันเป็นภรรยาตัวจริงเป็นสามีตัวจริงนะตอนเนี้ย แล้วทำไมนะคะ ฉันถึงต้องนะมารับผิดชอบอยู่คนเดียว อารมณ์เนี้ย เออ ทำไมฉันต้องมาเจอวิบากกรรมอยู่คนเดียว ทำไมฉันต้องมารับผิดชอบคนเดียวนะ คนที่เป็นภรรยาเป็นสามีเนี่ย ทำไมไม่รับผิดชอบฉันเลยนะ นานๆมาทีหนึ่งนะ เห็นไหมดูสิ นานๆมาเยี่ยมมาหามาถามมาไถ่สารทุกข์สุขดิบทีหนึ่งนะคะ แล้วทำให้มือที่สามมีความรู้สึกว่า อ้าว นะ ไปอยู่กับความสัมพันธ์อื่นแล้วก็ไปเลยสินะ ไปแล้วไม่ต้องกลับมา อารมณ์นี้นะคะ เป็นการที่แบบว่าคือฉันก็คิดอยากจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน ฉันคิดนะคะ ไม่อยากจะไปต่อกับคุณแล้ว ฉันจะไปเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน ฉันจะไปหาคนใหม่เหมือนกันนะ นี่คือนะสิ่งที่มือที่สามคิดบอก ฉันไม่เอาอะนะคะ ก็เธอยังทำได้เลย แล้วทำไมฉันถึงทำไม่ได้นะ ฉันก็มีความรู้สึกเหมือนกัน ฉันก็เจ็บปวดเสียใจเหมือนกัน ที่เธอเนี่ยปล่อยให้ฉันเนี่ย เออเป็นนักรบนะคะ เป็นนักสู้หาเงินหาทอง ดูแลคนในครอบครัวอยู่คนเดียวนะคะ แล้วอนาคตฉันเป็นยังไงอะนะคะ ก็เลยทำให้มือที่สามเริ่มที่แบบวางแผนนะคะ จะไปมองหาความสัมพันธ์อื่นเหมือนกันนะคะ ขมขื่นแหละนะคะ ก็ทะเลาะเอะอะนะคะ โวยวายมีปากมีเสียงนะคะ พูดเสียงดัง จนญาติพ่อแม่พี่น้องบอกว่า อ้าว นะคะ ไม่รักกันแล้วเหรอ ไม่อยากจะอยู่ด้วยกันแล้วเหรอเนี่ยนะคะ ญาติพ่อแม่พี่น้องสังคมเพื่อนฝูงนะคะ เห็นทั้งมือที่สามเนี่ยนะ คือแบบมีการที่พยายามที่จะพูดนะคะ ถึงคนรักเก่าของคุณว่า ก็ในเมื่อไม่รักกันแล้ว ไม่ ในเมื่อไม่อยากจะทำอะไร รับผิดชอบอะไรแล้วเนี่ยนะ ทั้งๆที่แบบเป็นภรรยาเป็นสามีเนี่ย ทำไมถึงนะ คือเหมือนกับถามไถ่ในเรื่องราวของค่าใช้จ่ายอะนะคะ หรือว่าถามไถ่ในเรื่องราวของความสัมพันธ์อื่นๆที่เข้ามานะ ฉันก็เป็นตัวจริงเนี่ย แล้วทำไมถึง เออ ทำไมถึงทำลายฉันแบบนี้นะ แล้วฉันจะทำยังไงล่ะ อ่า ไปเริ่มต้นใหม่แล้ว คือยังจะกลับมาทำไมอีกนะคะ แล้วก็ยังไม่รับผิดชอบอีกนะคะ ก็เลยทำให้มือที่สามเหมือนกับว่าคือ คือบอกกับญาติ บอกกับเพื่อน บอกกับสังคมว่า ฉันจบแล้วแหละ ฉันไม่ไหวละ คือฉันอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว คือมีความสัมพันธ์อื่นเข้ามาอีกแล้วเนี่ย เออ ฉันก็ไม่เอาเหมือนกันแหละนะคะ นี่แหละคือนะเรื่องราวที่คนรักเก่าของคุณทำให้มือที่สามขมขื่นมากๆ มัน มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกอะ พฤติกรรมนะ ความไม่รับผิดชอบนะ ในเรื่องของ เอ่อ การเงินค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วมือที่สามก็เหนื่อย เหนื่อยกับการที่แบบต้องดิ้นรนอยู่คนเดียวนะคะ และ คนรักเก่าของคุณทำให้มือที่สามนะคะ ชอกช้ำขมขื่น เรื่องอะไร ก็นะคะในเมื่อเนี่ยคือแบบมีครอบครัวอยู่นะตัวเองก็ไม่ได้โสดนะ แต่นะมักที่จะเหมือนกับว่าชอบไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวคือไม่สนใจครอบครัวเลย นะนึกอยากจะไปเที่ยวก็ไปคนเดียวเนี่ยนะคะนึกอยากจะไปแบบไปกินไปเที่ยวไปดื่มนะคะหาเพื่อนหาฝูงนะคะแล้วก็ไปบอกกับเพื่อนกับสังคมอีกว่า เลิกกันแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว นะเพราะว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยน่าที่จะไปบอกกับเพื่อนนะคะว่ามีปัญหากับมือที่สาม อยู่ด้วยไม่ได้แล้ว นะแล้วก็คือแบบคือมีปัญหากันมีปากมีเสียงกันเนี่ย คือทะเลาะกันนะคะแล้วก็ไม่ได้อยากจะอยู่ด้วยกันแล้วคือตอนนี้อิสระตอนนี้โสดแต่ความจริงความเป็นจริงคือยัง นะคะก็ยังกลับไปหาครอบครัวอยู่ก็ยังมีการเหมือนกับว่าเออรับผิดชอบนะคะบางส่วนอยู่แต่ไปพูดกับคนอื่นนะคะไปพูดกับ มือที่สามที่แบบเป็นกลุ่มสังคมหรือว่ามือที่สามคนที่เป็นมือที่สี่อ่ะนะคะบอกว่าเฮ้ยเลิกกับภรรยาแล้วนะตอนนี้โสดนะ เนี่ยพูดเอาเองพูดเองเออเองจนนะจนทำให้เหมือนกับว่า อาจจะมีเพื่อน นะที่เป็นเพื่อนของคนรักเก่าของคุณแล้วก็มือที่สามเนี่ยมาเล่าให้มือที่สามฟังบอกว่าเฮ้ยสามีของเธอคนรักของเธอมาบอกว่าเลิกกับเธอแล้วเหรอเธอไม่ได้เป็นครอบครัวกันแล้วเหรอนะคะทำให้มือที่สามมีความรู้สึกว่าอ้าว นะคะ ใครบอกเลิกกันตอนไหนทำไมไปพูดแบบนั้น นะทำไมถึงเหมือนกับเออพูดให้ฉันอับอายขายขี้หน้าแบบนั้นก็ยังเป็นภรรยาเป็นสามีกันอยู่นะก็ยังอยู่บ้านหลังเดียวกันก็ยังต้องรับผิดชอบกันอยู่ นะจน เหมือนกับว่าคำพูดของคนรักเก่าของคุณนะพฤติกรรมเนี่ยมันเหมือนกับมันทำให้มือที่สามมีความรู้สึกว่าแล้วฉัน ฉันจะนั่งมองอยู่เฉยๆเหรอ แล้วฉันจะต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างคนเดียวใช่ไหม แล้วไอ้ความสัมพันธ์ที่แบบ มีความสัมพันธ์มือที่สี่มือที่ห้าเข้ามาเนี่ย เออแล้วจะยังไงนะคะเออให้ความชัดเจนไม่ได้พอถามก็บอกว่าไม่ได้พูด พอถามก็บอกว่าไม่ได้สนใจไม่มีมือที่สี่ไม่มีใครทั้งนั้นนะคะแล้วมือที่สามก็คือแบบคือจับได้คาหนังคาเขาแต่คนรักเก่าของคุณก็ไม่ยอมรับ นะคะนี่คือความขมขื่นที่มือที่สามเจอซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะฉันผิดตรงไหนอะไรเงี้ยนะเป็นในเรื่องของความรักที่เหมือนกับ คนรักเก่าของคุณเนี่ยจากที่เคยรัก นะคะยกยอปอปั้นมือที่สามเชิดชูหลงเสน่ห์มือที่สามแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ มือที่สามไม่ใช่คนที่คนรักเก่าของคุณเนี่ย จะอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะ คือคนรักเก่าของคุณน่าที่จะ ไปมีมือที่สี่แล้ว รู้สึกว่าก็เป็นการที่ไม่รับผิดชอบอะไรเลย ค่าใช้จ่ายนะคะ แม้จะกลับมานอนบ้าน แม้จะกลับมาอยู่บ้านหลังเดียวกันก็เหอะ แต่รู้สึกว่า เออ มันมีความที่แบบทำให้มือที่สามเริ่มรู้สึกว่าความเป็นครอบครัว มันไม่มีความมั่นคงอีกต่อไปนะคะ แม้จะนอนกอดทะเบียนสมรสก็เหอะนะคะ หรือนะมือที่สามอาจจะทวงถามเรื่องของการที่แบบจดทะเบียนสมรสนะคะ เป็นตัวจริง แต่คนรักเก่าของคุณไม่ยอมก็ได้นะคะ เออ ประมาณเนี้ยก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ทำให้มือที่สามคือไม่มีความเป็นความมั่นคงในชีวิตเลยนะคะ มีแต่ความเป็น เอ่อ การเป็นครอบครัวเป็นภรรยาเป็นสามีนะคะ ตามพฤตินัยเนาะ ตามนิตินัยอาจจะไม่นะคะ และมือที่สามที่ถูกคนรักเก่าของคุณแสดงออกถึงพฤติกรรมที่แสนจะชอบช้ำขมขื่นนะคะ ก็คือไม่ว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย คือเขาจะทำอะไร เขาจะแสดงออกหรือว่าเขาพูด หรือว่าเขาเหมือนกับว่า คือไม่ว่าเขาจะ เออ เดินทางไปไหนก็ได้นะคะ หรือว่าอาชีพการงานของเขานะคะ เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ เหมือนมีเงินเดือนขึ้นนะ เหมือนปรับเงินเดือนขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ แต่รู้สึกว่าเขาก็ไม่เคยพูดถึงการงาน หรือว่าถึงรายได้ที่คนรักของคุณได้รับเลยประมาณนี้ คือไม่รู้ว่า เออ ทำงานเนี่ยนะ เป็นหลักเป็นฐานหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ ไปทำงานเนี่ยมีรายได้ไหม แล้วรายได้ไปอยู่ที่ไหน ทำไมไม่เห็นเลย ทำไมไม่เห็นเอามาให้นะคะ ค่าบ้านค่ารถ หรือว่าค่านมลูก หรือว่าค่าเทอมลูกอะไรเลย มือที่สาม เริ่มถามไถ่ แต่คนรักเก่าของคุณรู้สึกว่าคือปฏิเสธไม่บอกนะคะ ว่ารายได้ได้แค่ไหน ได้ยังไง มีการปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่านะ ไม่เคยพูดถึงอาชีพการงานนะคะ ที่มันเหมือนกับทำให้มือที่สามมีความมั่นคงอะนะคะ ว่า เออ แล้วจะเกษียณเมื่อไหร่ แล้วเงินเกษียณเนี่ยจะเอาไปไหน เออ ประมาณเนี้ยนะคะ ก็เลยทำให้มือที่สามรู้สึกว่า สรุปแล้วเนี่ย ที่ฉันอยู่ด้วยทุกวันเนี่ย ฉันเป็นอะไรนะ ฉันได้อะไรบ้างจากการที่แบบเป็นภรรยาเป็นสามีหรือว่าดูแลมาตลอดชีวิตนะ ความรักที่เคยทุ่มเทไปให้เนี่ยนะคะ คือมันตลอดระยะเวลามาไม่เคยมีความสุขเลยนะ มีแต่คำพูดนะที่มันเหมือนกับขายฝันลมๆแรงๆนะ ซึ่งทำให้มือที่สามเริ่มมีความรู้สึกว่าฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วแหละ เดี๋ยวถ้าถึงเวลานะคะ คนรักเก่าของคุณเนี่ยเจ็ดดาบนะเชิด เชิดเงินหนีหายเงินเกษียณนะหรือว่ารายได้นะต่างๆเนี่ยเอาไปให้คนอื่นละ นะไม่รักมือที่สามคือไม่ไม่มอบมรดกไม่เขียนพินัยกรรมอะไรบางอย่างให้มือที่สามกับ นะลูกก็ได้นะคะก็คือมือที่สามอาจจะต้องแบบ ลำบากในบั้นปลายชีวิตมือที่สามก็เลยคิดที่แบบเหมือนทำอะไรสักอย่างกับการที่จะต้องนะหาหนทางที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นนะคะคือกฎหมายก็ไม่มีอาจจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเหมือนกับไม่สามารถบังคับคนรักเก่าของคุณได้ แล้วก็เป้าหมายในชีวิตอนาคตข้างหน้าดูไม่มีความมั่นคงเลยชีวิตก็ยังไม่มีความสุขอีกนะคะแล้วก็คนรักเก่าของคุณน่าที่จะไปมีเป้าหมายอื่นอ่ะเหมือนจะไปทำสิ่งอื่นกับคนอื่นแล้วก็เลยทำให้มือที่สามมีความรู้สึกว่าเอาแล้วฉันล่ะ เออบั้นปลายชีวิตฉันจะมีเงินไหมเนี่ยเออฉันเป็นแม่บ้านมาตั้งนานฉันไม่เคยมีรายได้เลย เหมือนประหยัดกินประหยัดใช้ตลอดเวลา แล้วตอนนี้ไม่เหลือเงินเก็บเลยอะนะคะแล้วมือที่สามจะยังไงก็เลยมือที่สามก็เลยคิดที่อยากจะเหมือนกับ เออคิดหาวิธีนะที่จะทำให้ตัวเองได้รับผลประโยชน์บางอย่างจากคนรักเก่าของคุณบ้าง นะคะนี่คือเรื่องราวชีวิตรักความสัมพันธ์ปัจจุบันของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครไม่มีชื่อของใครนะคะไม่ได้นะคะเอ่อกล่าวถึงบุคคลอื่นใดๆอ่านตามหน้าไพ่ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ